เหตุการณ์บนนั่งห้างในช่วงกลางดึกหลังจากที่ทิดเชียนได้ยิงสัตว์ป่าตามที่ต้องการได้แล้วก็นั่งพักมวนยาฉุนอยู่บนนั่งห้างของตัวเองซึ่งปกติแล้วก็จะไม่หลับไม่นอนจะนั่งอยู่แบบนั้นจนฟ้าสางถึงจะลงจากนั่งห้างหามเอาสัตว์ป่าที่ล่าได้กลับเข้าหมู่บ้านไประหว่างที่สูบยาฉุนไปไม่ถึงครึ่งมวนก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอยู่ใต้นั่งห้างพร้อมกับเสียงตะเกียกตะกายคล้ายว่าจะมีสัตว์ป่าต้องการจะปีนขึ้นมาบนนั่งห้างของตนเองสมัยก่อนนั้นพรานที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่านอกจากไฟแช็กที่พกพาติดตัวไปด้วยเพื่อจุดมวนยาฉุนสูบก็จะไม่มีใครพกไฟฉายไปด้วยแม้แต่คนเดียวสมัยก่อนนั้นจะใช้ความสว่างจากแสงจันทร์เป็นหลักที่สาดส่องลงมาก็สามารถที่จะมองเห็นอะไรต่อมีอะไรได้แล้วด้วยไหวพริบปฏิภาณของความเป็นพรานมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ทิศทางใดก็สามารถที่จะยกปืนยิงได้ทันทีสิ่งที่ทิดเชียนเพ่งมองลงไปที่ด้านล่างได้มองเห็นดวงตาคู่หนึ่งที่มันจ้องมองขึ้นมาเมื่อรู้แน่ชัดแล้วว่ามันเป็นอะไรก็ยกปืนเล็งลงไปแล้วก็สับไกโป้งทันทีสิ้นเสียงปืนที่ดังสนั่นก็มีเสียงร้องโอยแล้วก็ตกลงไปที่พื้นดังตุบเสียงร้องของมันทำเอาทิดเชียนตกใจเพราะสิ่งที่ตาตนเองนั้นเห็นมันเป็นเสือชัดๆแต่เหตุไฉนถึงมีเสียงร้องออกมาเป็นเสียงของคนพร้อมกับร่างของมันที่ตะเกียกตะกายกระโจนวิ่งหนีไปในความมืดก็ยังแน่ชัดว่านั่นมันเป็นเสือแต่เรื่องนี้มันก็ยังคาใจทิดเชียนไปจนถึงรุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้นถึงได้รีบปีนลงจากนั่งห้างสำรวจดูรอบๆต้นไม้ที่ตนเองมัดห้างอยู่ก็เห็นว่ามันมีกรงเล็บเสือเต็มไปหมดเข้าใจว่ามันคงตั้งใจจะปีนขึ้นไปลากเอาทิดเชียนลงมาเป็นอาหารก็เลยไม่ได้สนใจเสียงร้องของมันที่ร้องออกมาเป็นเสียงคนนั่นอีกเลยเดินดิ่งไปหามเอาสัตว์ป่าที่ล่าได้กลับเข้าหมู่บ้านกว่าจะเดินเท้ากลับไปถึงหมู่บ้านเอาก็เกือบเที่ยงถึงได้รู้ข่าวจากชาวบ้านว่าทิดมาศซึ่งเป็นชายหนุ่มรุ่นพี่ที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันซึ่งก็มีอาชีพเป็นพรานเหมือนกับทิดเชียนถูกกระสุนลึกลับยิงเข้าที่กลางแสกหน้าวิ่งกลับมาตายที่หมู่บ้านเมื่อคืนนี้โดยที่ไม่ทันได้รู้ว่าเป็นฝีมือของใครเมื่อได้ยินเรื่องราวทั้งหมดทิดเชียนก็ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้แต่ในใจของตนเองเท่านั้นไม่ได้บอกเล่าหรือว่าพูดจาอะไรกับใครทั้งสิ้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเมื่อช่วงกลางดึกเช่นเดียวกันรู้เพียงแต่ว่าเรื่องการตายของทิดมาศสร้างความเดือดดาลให้กับผู้ที่เป็นพ่อของทิดมาศเป็นอย่างมากซึ่งก็คือพรานแย้มพรานรุ่นใหญ่มากฝีมือของหมู่บ้านแม้ว่าชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนั้นจะมีอาชีพหาของป่าหรือว่าเป็นพรานเหมือนเหมือนกันแต่ก็ไม่ค่อยได้สุงสิงเสวนาอะไรกันมากมายนักเพราะต่างคนต่างก็ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวของใครของมันเพียงแค่รู้จักมักจีกันบ้างเท่านั้นเรือนชานของแต่ละครอบครัวก็ปลูกสร้างกันอยู่ห่างกันพอสมควรด้วยความที่พื้นที่ของหมู่บ้านเป็นเนินเป็นเขาไม่ได้เรียบราบเหมือนกับหมู่บ้านอื่นๆที่อยู่ในป่า หลังจากการตายของทิดมาศผ่านไปร่วมเดือนทิดเชียนก็ลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิทแต่ว่าความแค้นที่สุมแน่นอยู่ในอกของพรานแย้มผู้เป็นพ่อของทิดมาศยังคงคลุกกุนรอเวลาที่จะแก้แค้นให้กับลูกชายซึ่งตัวของทิดมาศนั้นเป็นลูกชายเพียงคนเดียวซะด้วยพรานแย้มจึงอยู่ในช่วงของความโศกเศร้าและเกียดแค้นเข้าป่าไปแต่ละครั้งก็หายไปครั้งละหลายๆวันเพื่อออกตามล่าคนที่ฆ่าลูกชายของตนตายไปเรื่องฝีมือหรือเรื่องวิชาอาคมต่างก็ไม่มีใครรู้ว่าใครเหนือกว่าใครวิชาอาคมของทิดเจียนที่พ่อได้รับการถ่ายทอดต่อๆกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวดโน่นเป็นวิชาที่แก่กล้าเข้มขลังมากแม้ว่าจะไม่เคยลองพิสูจน์กับใครแต่สามารถรับรู้ได้ด้วยตัวเองด้วยจิตที่พัฒนาด้วยการฝึกฝนไม่เคยขาดแต่บางคนก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าวิชาอาคมของตนเองนั้นมีความแก่กล้ามากแค่ไหนได้แต่มโนคิดว่าตนเองนั้นเหนือกว่าใครเพราะไม่มีใครกล้าจะมาต่อกรหรือยุ่งเกี่ยวด้วยพรานแย้มเองก็เช่นเดียวกันซึ่งก็ถือว่าเป็นพรานที่มีวิชาอาคมมากคนหนึ่งแต่ก็ไม่เคยใช้วิชาอาคมของตนเองประลองฝีมือกับใครทั้งสิ้นนอกจากสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นเสือช้างป่าหรือว่าสัตว์ร้ายชนิดอื่นๆพรานแย้มก็เคยสยบสัตว์ร้ายพวกนั้นมาจนหมดสิ้นแล้วและนี่เองก็เป็นสาเหตุให้ทิดมาศผู้เป็นลูกชายคิดว่าวิชาอาคมของตนเองที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากผู้เป็นพ่อคงเหนือกว่าใครในหมู่บ้านแห่งนั้นนอกจากจะใช้สยบสัตว์ป่าไปทั่วแล้วก็เลยคิดอยากจะลองดีกับคนดูบ้างและนั่นก็กลายเป็นจุดจบของทิดมาศเพราะว่าดันมาลองดีเข้ากับทิดเชียนที่ไม่เคยรู้เลยว่าทิดเชียนนั้นมีดีมากแค่ไหนพรานแย้มเองก็ยังใช้เวลาที่อยู่ในป่าตามหาร่องรอยผู้ที่ฆ่าลูกชายของตนตายเพราะก่อนจะสิ้นใจทิดมาศได้บอกเอาไว้ว่าได้เข้าไปในผืนป่าบริเวณไหนซึ่งในภายหลังพรานแย้มถึงได้รู้ว่าผู้ที่ชอบเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่ในบริเวณป่าแห่งนั้นบ่อยๆก็คือทิดเชียนนั่นเองก็เพราะว่าผืนป่าแห่งนั้นนอกจากจะมีสัตว์ป่าดุร้ายอาศัยอยู่แล้วมันก็ซ่อนเร้นไปด้วยอาถรรพ์มากมายรวมทั้งผีป่าผีภัยที่สำหรับพรานทั่วไปแล้วไม่มีใครอยากจะพบเจอแต่ทิดเชียนนั้นไม่ได้หวั่นไหวหวาดกลัวต่อสิ่งพวกนั้นพอรู้ว่าเป็นทิดเชียนพรานแย้มก็พอจะเดาออกว่าที่ทิดเชียนกล้าเข้าไปยังผืนป่าแถบนั้นก็คงจะมีดีอยู่ไม่น้อยซึ่งก็ไม่น่าจะผิดอะไรเพราะลูกชายของตนเองก็ยังถูกทิดเชียนฆ่าตายแบบง่ายๆแม้จะรู้ตัวและแอบจ้องคอยจะเล่นงานทิดเชียนอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ยังไม่กล้าผีผามอะไรมากมายนักทำได้เพียงแค่ใช้วิชาอาคมสะกดสัตว์ร้ายโดยเฉพาะกับเสือให้เข้ามาลองดีกับทิดเชียนอยู่หลายครั้งในขณะที่ทิดเชียนกำลังนั่งห้างอยู่หรือไม่ก็เวลาที่เดินป่าเข้าไปแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายทิดเชียนได้แถมยังถูกกระสุนปืนของทิดเชียนวิ่งหนีไปทุกครั้งเมื่อการสะกดสัตว์ป่าที่ดุร้ายที่อยู่ในป่าไม่สามารถทำอะไรได้ดังใจพรานแย้มจึงได้ใช้วิชาอาคมอันเข้มขลังของตนเองสร้างสัตว์อาคมขึ้นมาด้วยหุ่นขี้ผึ้งที่ปั้นขึ้นมาเป็นรูปช้างป่าบริกรรมคาถาอาคมเป่าพรวดพรวดลงไป เพียงแค่ครู่เดียวก็โยนลงไปจากนั่งห้างของตนเองที่เข้าไปหมกตัวอยู่แต่ในป่ามาหลายวันหุ่นขี้ผึ้งสัตว์อาคมซึ่งเป็นช้างป่าเชือกนั้นจู่ๆมันก็ขยายร่างของตนเองขึ้นมาใหญ่โตความสูงของมันสูงเท่ากับนั่งห้างของพลานแย้มเลยทีเดียวมันเดินดิ่งมุ่งหน้าไปยังผืนป่าอาถรรพ์ที่ทิดเชียนได้นั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่แล้วซึ่งช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาประมาณแค่สามทุ่มเท่านั้นทิดเชียนยังไม่ได้ยิงสัตว์ป่าเลยแม้แต่ตัวเดียวช้างอาคมของพลานแย้มใช้เวลาเดินดิ่งไปหาทิดเชียนในเวลาไม่ถึงยี่สิบนาทีเท่านั้นก็สร้างความแตกตื่นให้กับสัตว์ป่าพากันส่งเสียงร้องและวิ่งหนีไปคนละทิศละทางเสียงฝีเท้าเหยียบย่ำผืนดินดังตึงตังตรงดิ่งมาทางนั่งห้างของทิดเชียนตอนแรกทิดเชียนก็ตกใจเพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อเห็นช้างป่าโผล่เข้ามาใกล้ๆถึงได้รู้ว่านั่นมันไม่ใช่เป็นช้างป่าทั่วไปแต่ว่ามันเป็นสัตว์อาคมที่ถูกปลุกสร้างขึ้นมาด้วยฝีมือของใครคนหนึ่งที่มีอาคมเข้มขลังจึงคิดอยากจะลองอาคมของตนเองดูบ้าง ยกมือขึ้นมาพนมพร่ำบ่นอาคมขลังของตนเองอย่างคล่องแคล่วเพียงแค่อึดใจเดียวก็ทิ้งร่างของตนเองพุ่งพรวดลงไปด้านล่างจากนั่งห้างของตนเองที่อยู่บนต้นไม้สูงพอร่างของทิดเชียนแตะลงสู่พื้นดินก็ไม่ต่างอะไรกันกับแมวที่ตกจากที่สูงสามารถตั้งหลักยืนตั้งงานขึ้นมาได้เพราะว่าร่างของทิดเชียนบัดนี้ได้กลายไปเป็นเสือลายพาดกรตัวเคืองไปแล้วด้วยลำตัวที่ใหญ่เคืองสามารถที่จะต่อกรกับช้างป่าอาคมนั่นได้สบายๆทั้งสองได้พุ่งกระโจนเข้าหากันโดยความที่ใหญ่โตและเกะละกะทำให้ช้างอาคมมีความเชื่องช้ามากกว่าร่างเสือสมิงของทิดเชียนอยู่มากก็เลยมักจะถูกกรงเล็บของทิดเชียนตะปบเข้าที่ใบหน้าบ้างลำตัวบ้างจนเกิดเป็นบาดแผลอยู่หลายที่ด้วยความว่องไวและได้เปรียบกว่าร่างเสือสมิงของทิดเชียนสามารถที่จะตะเกียกตะกายปีนป่ายขึ้นไปค่อมบนล่างของช้างป่าอาคมนั่นได้ก่อนที่จะใช้คมเขี้ยวอันแหลมคมฝังเข้าไปที่ลำคอของมันและสะบัดกระชากอย่างแรงจนเกิดเป็นแผลเวอะหวะช้างอาคมถึงกับร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดก่อนที่ร่างของมันจะสลายกลายเป็นก้อนขี้ผึ้งร่างเสือสมิงของทิดเชียนไม่หยุดเพียงแค่นั้นยังพุ่งร่างกระโจนห่อตะบึงตรงดิ่งไปหาผู้ที่สร้างช้างอาคมตัวนี้ขึ้นมาด้วยการใช้จิตสัมผัสถึงตำแหน่งของคนผู้นั้นเมื่อไปถึงก็ไม่ได้สนใจว่าคนที่อยู่บนนั่งห้างเบื้องหน้านั่นคือใครกระโจนพรวดเดียวปีนป่ายขึ้นไปจนถึงนั่งห้างของพลานแย้มที่นั่งทำท่าตกใจเพราะยังทำอะไรไม่ถูกไม่คิดว่าจะมีเสือพุ่งกระโจนขึ้นมาถึงตัวได้แต่ก็ยังไม่ทันที่ร่างเสือสมิงของทิดเชียนจะได้ใช้กรงเล็บตะปบเข้าที่ร่างของพรานแย้มก็ถูกมีดอาคมของพรานแย้มที่ล้วงออกมาจากย่ามแทงสวนเข้ามาที่ลำคอซะก่อนจนร่างเสือสมิงของทิดเชียนหงายท้องตกลงไปที่พื้นเสียงดังตุบช่วงจังหวะที่ถูกมีดอาคมจ้วงแทงเข้าที่ลำคอ ทิดเชียนมองเห็นได้ชัดเจนว่าผู้ที่อยู่บนนั่งห้างนั่นก็คือพรานแย้มผู้เป็นพ่อของทิดมาศนั่นเองถึงได้เข้าใจว่าทิดมาศคงจะใช้วิชาเดียวกับตนเองที่กลายไปเป็นเสือสมิงไปปีนนั่งห้างของตนเองเมื่อคราวนั้นจนถูกกระสุนปืนยิงตายไม่รู้ว่าทิดมาศตั้งใจจะฆ่าตนเองหรือว่าตั้งใจจะกลั่นแกล้งกันแน่แต่เมื่อทิดมาศเอาชีวิตไปทิ้งแบบนั้นโดยความที่ทิดเชียนเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าให้ตายครั้งนี้เมื่อรู้ว่าผู้ที่อยู่บนนั่งห้างเป็นพรานแย้มทิดเชียนก็ไม่คิดที่จะเอาชีวิตของพรานแย้มแต่อย่างใดมีดอาคมของพรานแย้มที่จ้วงแทงเข้าที่ลำคอของทิดเชียนไม่สามารถระคายผิวหนังของทิดเชียนได้แม้แต่น้อยแต่พรานแย้มยังไม่รู้ตัวว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรร่างเสือสมิงของทิดเชียนได้และก็ไม่รู้ด้วยว่าร่างเสือลายพาดกรที่อยู่ด้านล่างนั่นคือทิดเชียนกรงเล็บอันแหลมคมและแข็งแกร่งของทิดเชียนก็ปีนป่ายขึ้นไปบนนั่งห้างของพรานแย้มอีกครั้งแม้ว่าครั้งนี้พรานแย้มจะตั้งหลักได้คว้าปืนยิงสวนลงมาที่ร่างของเสือสมิงแต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรร่างเสือสมิงของทิดเชียนได้จนสามารถปีนขึ้นไปถึงบนนั่งห้างได้อีกครั้งพรานแย้มจึงใช้มีดอาคมจ้วงแทงสวนลงมาอีกครั้งแต่มันก็ไม่สามารถที่จะลิ้มรสเนื้อหนังของไอ้ลายพาดกรได้แม้แต่น้อยแถมยังถูกกรงเล็บตะปบเข้าที่หัวไหล่กระชากทีเดียวตกลงไปที่พื้นเสียงดังตุบก่อนที่ร่างของไอ้ลายพาดกรเสือสมิงจะกระโจนตามลงไปแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรร่างของพรานแย้มที่นอนดิ้นพล่านร้องโอดโอยอยู่กับพื้นนั่นก็เพราะว่าบัดนี้ขาของพรานแย้มได้หักไปแล้วทั้งสองข้างด้วยการที่หล่นลงมาฟาดกับพื้นร่างเสือสมิงของทิดเชียนถึงได้เดินจากไปเสียดื้อๆเล่นทำเอาพรานแย้มงงไปหมดแต่ก็ยังนึกดีใจว่าตนเองไม่ถูกไอ้ลายพาดกรนั่นขย่ำตายกลายเป็นเหยื่อรอดชีวิตมาได้ก็บุญโขแล้วลืมเรื่องที่จะแก้แค้นทิดเชียนให้กับลูกชายไปจนหมดสิ้นแถมไม่รู้ด้วยว่าไอ้ลายพาดกรตัวนั้นก็คือทิดเชียนนั่นเองหลังจากที่ปล่อยให้พรานแย้มร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดอยู่ในผืนป่าแห่งนั้นจนฟ้าสางทิดเชียนถึงได้ไปบอกกับพรานคนอื่นๆที่ไปพบเจอกันอยู่ในป่าว่าได้ยินเสียงร้องโอดโอยอยู่ในป่าด้านโน้นพรานผู้นั้นจึงได้เดินเท้าเข้ามาจนเจอกับร่างของพรานแย้มที่นอนบาดเจ็บอยู่จึงได้พากลับไปที่หมู่บ้านส่วนทิดเชียนนั้นไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวด้วยปล่อยให้พรานแย้มใช้ชีวิตของตัวเองในสถานะที่เป็นพรานพิการโดยขาที่หักทั้งสองข้างสามารถกลับมาใช้งานได้เพียงข้างเดียวส่วนอีกข้างนั้นโค้งงอไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติก็เลยต้องเดินขากระเพกกระเพกอยู่แบบนั้นกลายเป็นพรานขาเป๋สิ้นฤทธิ์ไปในที่สุดถึงได้เลิกอาฆาตแค้นกับทิดเชียนเพราะคิดว่าคงจะเป็นด้วยเวรกรรมของตนเองที่ต้องมาเสียลูกชายไปแถมตัวเองก็ยังต้องมาพิการอีกก็เลยได้แต่อโหสิกรรมให้กับทิดเชียนไปเมื่อทิดเชียนเห็นว่าพรานแย้มได้เปลี่ยนนิสัยไปเป็นคนละคนจึงได้ใช้เวลาแวะเวียนเข้ามาหาพูดคุยบ้างเพื่อให้พรานแย้มได้คลายเหงา สัตว์ป่าที่ล่ามาได้ก็มาแบ่งปันให้กับพรานแย้มไม่เคยขาดจนเวลาผ่านไปทั้งคู่ก็ลืมเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นไปจนสิ้นต่างก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนั้นให้กันและกันได้ยินอีกเลย